สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเหรียญนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ นะครับผม ปีพศสองห้าสี่ศูนย์นะครับ เป็นรุ่นพิเศษของทางวัดนะครับ รุ่นสรงน้ำหลวงพ่อทวดนะครับผมพิธีเสาห้านะครับ ปีพศสองห้าสี่ศูนย์ พระองค์นี้นี่ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาให้แล้วนะครับสวยๆอย่างดีนะครับผม นี่นะครับ สวยใสปิ๊งเลย พระเนี่ยเป็นเนื้อนะครับ เนื้ออัปปาก้าเปลือยนะครับผม เป็นเนื้ออัปปาก้าเปลือยนะครับหรือเรียกอีก นะครับ อีกชื่อหนึ่งนะครับว่าเนื้อช้อนส้อมนะครับ เนื้อนี้นะครับจะเป็นเนื้อเดียวกับเหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดนะครับ ที่ว่าเป็นอัปปาก้าเปลือยนะครับออกเหลืองๆอ่ะเขาเรียกว่าเนื้อช้อนส้อมนะครับผม แบบเดียวกันเลยนะครับ ผิวเดิมๆเนี่ยเขาจะขึ้นเหลืองๆแบบนี้นะครับ ทรงพระนี่ก็ทำออกมาได้สวยมากนะครับ เป็นหลวง ปู่ทวดนะครับนั่ง อยู่บนฐานบัวฟั่มบัวหงายนะครับ รุ่นสรงน้ำหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ ตรงนี้เป็นนี่คาถาบูชาหลวงพ่อทวดนะครับ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา รอบข้างนี่ทำเป็นไข่ปลาล้อมรอบนะครับจุดๆเหรียญรุ่นนี้ก็จะคล้ายกับ เหรียญเอ่อเนื้ออัปปาก้า รุ่นสี่นะครับผม รุ่นสี่ของหลวงพ่อทวดนะครับที่อาจารย์ทิมสร้างก็มีความละไม้คล้ายคลึงนะครับผม ในการออกแบบเหรียญด้านหลังนี่ นะครับ คมมากนะครับเส้นเสี้ยนนี่ วิ่งกันปี๊ดปาร์ตเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาส่องนะครับผมพศสองห้าสี่ศูนย์เป็นพระที่ท่านอาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าวิธีนะครับพายุคนี้นะครับผม เนื้ออัปปาก้าเปื่อยเนื้อดิบๆนี่แบบ ก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะครับพศ นี่เห็นไหมเห็นเสี้ยนเห็นอะไรไหมครับ สองห้าสี่ศูนย์ โอ้โหคมมากนะครับ ส่องไปนี่อารมณ์เดียวกับส่องเหรียญ เลื่อนปีศูนย์แปดในอัปปาก้าเลยนะครับ เห็นเส้นเสี้ยนไหมครับ เบสิกต่างๆเหล่านี้นะครับถึงว่าจะเป็นพระยุคกลางๆไม่ได้เก่ามากนะครับแต่นำไปใช้ ในการดูเหรียญยุคเก่าได้นะครับผมที่ว่าปีศูนย์ฝ่าหนึ่งฝ่านะครับ นี่คมปิดเลยนะครับอันนี้ด้านหลังนะครับห่วง เดิมยังอยู่เลยนะครับ คราวนี้มาดูที่ด้านหน้านะครับกันต่อนะครับ พาดูตัวหนังสือก่อน เหรียญนี้ส่องได้ชัดดีนะครับ รุ่นสรงน้ำหลวงพ่อทวด เหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะครับ โอ้โหฐานบัวนี่คมจัดนะครับ อัปปาก้าเปลือยนะครับ อืมในตานี่คมปิดเลยนะครับ เนื้ออัปปาก้านี่จะเป็นโลหะที่แข็งนะครับ ปั๊มแล้วชอบเปาะแตกง่ายนะครับผม นี่ต้องยันคาถานะครับ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะนะครับอิติภควา ผมทำคลิปไปด้วยผมก็เหมือนได้ท่องคาถาหลวงพ่อทวดไปด้วยนะครับ ก็คลาสสิกนะครับเหรียญนี้เนื้อนี้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับเหรียญนี้นะครับผมเปิดราคานะครับไว้ที่นะครับ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมส่งด่วนนะครับ พร้อมประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าไป รับชมพระเครื่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ